สวัสดีครับ ระหว่างรอทานอาหารบุฟเฟ่นะครับ ที่ตึกใบหยกเราก็นั่งกินเครื่องดื่มที่เขาแถมฟรีนะครับ กับบุฟเฟ่ที่เราจะไปทานนะครับ อยู่บนวิวนะครับ ขอดูกรุงเทพมหานครชิลๆเลยครับ บรรยากาศดีมากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ชิลๆเลย นี่กรุงเทพมหานครนะครับ พี่ทอก็เพิ่งเคยมานะครับ ดูคุณพ่อเท่เลยนะครับ ระหว่างรออาหารนะครับ เพราะว่าเราไปซื้อบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกนะครับ ราคานี้มี สาม ราคานะคะ ก็ไปติดต่อดูนะคะ ทีนี้ได้เวลารับประทานอาหารแล้วคือ สิบแปดนาฬิกานะคะ เข้ามาในร้านก็สำรวจดูอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ดูซิของหวาน มีนานาอาหารนานาชาติเยอะแยะเลยนะครับ มีเค้กด้วยนะคะ ผลไม้ทุกๆอย่างเลย เราจะกินยังไงไหวนะเนี่ย มีซีฟู้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาโต๊ะนั่งก่อน ดูเราก็ดูอาหารไปเพลินๆนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลย แต่คุณแม่นี้อยากกินเป็ดปักกิ่งนะครับ คุณแม่พี่ทออยากกินเป็ดปักกิ่งมากนะครับ แล้วก็พี่ทอได้อาหารแล้ว นั่งทานสบายใจดูวิวสวยงามมากนะครับ พี่ทอบอกว่าอร่อยมาก เพิ่งมาทานครั้งแรกเลย ให้คุณแม่พามาทานบ่อยๆนะครับ พี่ทอว่าดู อันนี้ก็ซีฟู้ดปลาหมึกย่าง นี่ก็ซาซิมิของคุณพ่อครับ ตัวนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำมันเยิ้มเลยของคุณแม่ อันนี้คือเป็ดนะครับ ซาซิมิมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีหอยนางรมนี่ก็ของคุณแม่นะคะ นี่ง่ายเป็ดปักกิ่งอร่อยมาก อันนี้ชูชิคำโตๆอร่อยมากนะคะ